สวัสดีครับผมกบบางพระจากช่องศรัทธาบารมีพระพุทธชินราชอินโดจีนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า อี พี นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับก็ถือว่าเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่อยู่ในหมวดของพิมพ์ต้อนะซึ่งราคาเล่นหานะครับมีราคาตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นหลายๆหมื่นเลยนะครับ อี พี นี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็มีทั้งหมดด้วยกันสามองค์ด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งผิวเดิมมีแป้งเจิมนะครับแล้วก็สองคือผิวเดิมผิวหิ้งนะครับแล้วก็มีปิดทองด้วยแล้วก็สามก็คือองค์ทูโทนนะครับผิวน้ำทองกับผิวเดิมนะครับรวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นพระที่ไม่ต่อโกดด้วยกันนะครับซึ่งในสามองค์นี้นะก็คืออยู่ในคอลเลกชันที่ผมชอบนะเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆรับชมกันดูนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่า สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในกลุ่มพระพุทธชินราชอินโดจีนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมได้นะครับถ้าต้องการศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับพระพุทธชินราชอินโดจีนรับรองไม่ผิดหวังนะครับแล้วก็กรณีที่เพื่อนๆต้องการปล่อยหรือเช่าพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ แอท เค โอ บี สี่แปดสี่แปด นะครับก็ส่งรูปพระแล้วก็เบอร์โทรติดต่อเข้ามาได้นะครับถ้าผมสนใจองค์ไหนผมจะโทรติดต่อกลับเข้าไปนะครับองค์นี้ที่เอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็จะเรียกว่าพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับ ที่เรามองว่าเป็นเล็บช้างนะครับลักษณะอ่าลักษณะของบัวนะลักษณะของบัวนะคือมันจะลักษณะ คล้ายๆของเล็บของช้างนะครับอืมองค์นี้ก็ถือว่า เป็นองค์หนึ่งที่มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามเลยนะองค์นี้จะได้แป้งเจิมเดิม นะครับสวยงามเดิมลักษณะการหล่ออ่าหล่อได้แบบ ได้สวยมากเลยนะครับมีมิตินะมีมิติได้สัดส่วนองค์ใบหน้าหล่อเต็มนะครับ ลักษณะของกระหนกข้างบัวเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ บริเวณด้านหลังอ่าบริเวณด้านหลังนะครับก็เขาก็จะมีฝุ่นหิ้งตามซอกเหมือนกันนะเพื่อนๆเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นฝุ่นหิ้งตามซอกอ่ามีแป้งนิดหน่อยนะครับถ้าแป้งเนี่ยทางด้านหน้าเนี่ยจะชัดกว่านะ อย่าง บริเวณด้านหน้าเนี่ยคือแป้งกับฝุ่นเนี่ยถือว่าชัด มีเสน่ห์มากนะองค์นี้มีเสน่ห์มากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างอ่าบริเวณด้านข้างเนี่ยพอ พอถ่ายเห็นบริเวณด้านข้างนะครับคราวนี้ก็คือจะเห็นมิติ พวกฝุ่นเนี่ยผมว่าถือว่าโอเคนะแป้งเนี่ยโอเคมากเลยนะครับ อ่าแป้งโหงามมากเลยนะครับองค์นี้จมูกก็เขาก็ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนๆจมูก อย่าง ด้านข้างเนี่ยคิ้วยังชัดอยู่เลยนะ คิ้วตาจมูก ปากองค์หลวงพ่อนะครับถือว่าชัดเจน มีฝุ่นสวยงามนะครับ อ่ารอยตะไบ องค์นี้ก็พาไม่ต่อโค้ดนะครับรอยตะไบอันนี้ก็ถือว่าเป็นรอยตะไบที่แบบเบสิกของพิมพ์ต้อนะ ถือว่าดูได้ง่ายนะครับ แล้วก็องค์ต่อไป องค์นี้ก็เรียกว่าพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างอีกเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ที่เอามาให้เพื่อนๆชมนะ ทั้งสามองค์นี้เป็นต้อบัวเล็บช้างหมดเลยอ่าลักษณะของ ของบัวนะครับเขาก็จะเป็นลักษณะบัวเล็บช้างนะ องค์นี้มีเสน่ห์ตรงปิดทองแล้วก็แบบฝุ่นหิ้งอ่ะ ฝุ่นหิ้งเยอะมากเลยนะอ่าฝุ่นหิ้งเนี่ย เยอะเลยแหละ สวยงามผมชอบมากเลยนะ ตรงแบบปิดทองอะไรเงี้ยผมว่ามีเสน่ห์ดีนะผมชอบนะ อ่าบริเวณด้านข้าง อย่างบริเวณด้านข้างเนี่ยคือเขาก็จะไม่ออกขาวนะเพราะเขาไม่มีแป้งเจิมนะครับ องค์นี้ก็จะเป็นฝุ่นแต่มากกว่านะครับบริเวณด้านข้างอ่าอย่างเนี้ยเห็นชัดเลย เห็นชัดเลยนะครับ สวยงดงามชัดเจนนะครับ ผมว่าจริงๆแล้ว ถ้าแบบชอบแบบผิวน้ำทองนะผิวน้ำทองผมว่าพิมพ์ต้อเขาก็ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับ อย่างบริเวณด้านหลังนะอ่าเขาก็จะมีน้ำทองตามซอก นะครับสวยงามเลย สวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยตะไบเบสิกนะ ผมว่า รอยตะไบเนี่ยถือว่าดูง่ายนะครับเพื่อนๆต้องคอยแบบ คอยดูไปเรื่อยๆนะครับแรกๆเนี่ยคือจะงงเลยนะ เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องรอยตะไบเนี่ยผมว่างงนะแรกๆพอแบบเล่นไปสักระยะหนึ่งก็ถือว่าโอเคอ่าองค์นี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดอีกองค์หนึ่งองค์นี้ชอบมากเลยนะผมว่าแบบ เป็นผิวน้ำทองกับ ผิวแบบผิวเดิมอ่ะเป็น two-tone อ่ะเป็น two-tone นะครับแล้วก็คือแบบ ถ้าแบบส่องด้วยกล้องนะอันนี้ก็คือแบบภาพเขาแบบซูมก็ไม่ชัดนะครับ อ่าอย่างตรงเนี้ยถ้าแบบส่องด้วยกล้องนะครับก็จะเป็นแบบกรวดนะครับ สวยงามอ่า หน้าตาคมเข้มมากเลยนะครับคมเข้ม โอ้โหอย่างยิ่งด้านหลังนะโหน้ำทองครับ ผิวเดิมแบบ two-tone แบบรอยตะไบสามองค์นี่ผมถือว่าแบบดูได้ง่ายนะครับดูได้ง่าย ก็คืออย่างถ้าคนแบบไม่มีพื้นฐานไม่มี basic ก็ ก็งงนะเฮ้ยเขาดูยังไงแต่ถ้าแบบ พอเพื่อนๆเล่นไปสักระยะหนึ่งก็แบบจะเริ่มพอเข้าใจนะครับเริ่มพอเข้าใจนะ เอ่ออันนี้ก็ทวนให้ดูนะครับอ่าอย่างด้านหลังนะด้านหลัง เนี่ยถ้าเอากล้องส่องจริงๆนะครับตรงเนี้ยเป็นกรวดเลยนะ เป็นกรวดแล้วแบบองค์เนี้ยผมว่าแบบเฮ้ยเขา two-tone ก็โอเคนะ คล้ายๆกับหยินหยางอะ เออเรียกว่าหยินหยางแล้วกัน ผมว่าเขาก็เอ้ยมีเสน่ห์ดีนะ มีเสน่ห์ อย่างองค์นี้อ่ะรอยระบายของเขาก็แบบใกล้เคียงกันนะเพื่อนๆลองสังเกตดู นะองค์นี้ก็แบบ เดิมๆเลย นะครับ อืม องค์นี้ก็แบบมีเสน่ห์นะ แป้งเจิมแป้งเจิมอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูองค์จริงกันนะครับ ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับก็คือองค์แรกนะครับองค์แรกเป็นแป้งเจิมนะ ลักษณะตามซอกเนี่ยเป็นแป้งเลยนะครับเป็นแป้ง นะครับ องค์ที่สองก็เป็นแบบ ปิดทองผิวหิ้งนะครับ และองค์ที่สามก็คือผิวทูโทนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละองค์กันเลยนะครับ ลักษณะขององค์แรกนะครับเออลักษณะขององค์แรกนะ ผมว่าเขาก็มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ตรงแบบ พวกซอกพวกนี้อะไรเงี้ยคือแบบ เขาได้แป้งแบบแป้งเจิมเดิมนะครับแล้วก็ ลักษณะองค์ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับก็คือหล่อเต็มนะ หล่อเต็มซุ้มได้สัดส่วนนะครับลักษณะของ กระหนกด้านข้างนี้เต็มบัวนี่ถือว่าเต็มเลยนะครับ เอออย่างอย่างดูเนี่ยแป้ง แป้งโอเคมากเลยนะครับ โอ้เป็นไงครับพระหนาล่ำนะ หนาล่ำแบบโอ้โห นี่นะครับอันนี้ก็คือแบบ รอยตะเข็บข้างนะครับเวลาเขาแบบ หล่อพระเสร็จเขาก็จะทำการเก็บนะ บริเวณด้านหลัง บริเวณอย่างตรงนี้นะครับอย่างตรงนี้ตามซอกตรงนี้นะครับก็คือจะเป็น ฝุ่นหิ้งนะ ถือว่าแบบ ได้มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์นะครับเพื่อนๆในบริเวณด้านข้างพระหนาล่ำเลย ลักษณะ ลักษณะของรอยตะไบนะครับ ลักษณะของรอยตะไบนะ รอยตะไบประมาณนี้ผมถือว่าแบบเป็นรอยตะไบที่ดูง่ายนะครับเพื่อนๆก็ต้องแบบ พยายามจดจำนะครับค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูฝุ่น เออเห็นไหมครับโอ้ฝุ่นแบบมีเสน่ห์มากเลยนะ นะครับ คลาสสิกนะ ชุดนี้ก็เป็นแบบ ชุดคอลเลกชันที่ผมสะสมไว้นะครับ คอลเลกชันที่ผมสะสมไว้ ก็เอามาทำคลิปแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ตอนผมเล่นพระแรกๆนะผมไม่ชอบเลยนะพิมพ์ต้อนะผมว่าแบบ เฮ้ยพระเขาไม่สวยอะ่ะพอเล่นไปเล่นมานะผมมองว่าเฮ้ยเขาก็มีเสน่ห์ของเขาไปอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับองค์ที่สองนะผมถือว่าเฮ้ยเขาก็โอเคนะ พระเขาก็ได้หนาล่ำเหมือนกันนะครับ อย่างชุดนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมนะครับก็คือแบบ เป็นพระได้สัดส่วนนะองค์นี้ก็คือแบบ ตามซอกนะครับ ตามซอกเขาจะมีฝุ่น แล้วผมชอบมากเลยนะ มีปิดทองเนี่ย หลายๆท่านก็อาจจะไม่ชอบนะ เขาว่าพระไม่เดิม แต่ผมมองว่าผมชอบ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ประกอบโดยรอบกันก่อน อ่ะ เนี่ย เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ รอย รอยเก็บข้างนะครับ พระได้หนานะ พระได้หนา แล้วดูบริเวณด้านหลัง อย่างบริเวณด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแบบเป็นฝุ่นนะ เป็นฝุ่น ถือว่าโอเคมากเลย อ่า รอยตะไบนะครับ เดี๋ยวผมจะจับรอยตะไบให้เพื่อนๆดูทั้งสามองค์เลยว่า เฮ้ย เขาเป็นยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวเราตีกล้องดูกันนะครับ นี่นะครับ ฝุ่นแบบ ว้าว มีเสน่ห์มากเลย นะครับ ปิดทองเดิมนะ นะครับ บริเวณด้านหลังนะครับ รอยตะไบของเขานะครับ อองค์ที่สามนะครับ ก็เป็นผิวน้ำทองนะครับ แล้วก็ผิวเดิม องค์นี้ก็แบบทูโทนนะ อ่า ลักษณะ ผ้าหนาเลยนะครับ ผ้าหนาหล่อได้ตรง นะครับ ด้านหลังยิ่งมีเสน่ห์เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ย ผิวน้ำทอง ผมว่าในกลุ่มของพิมพ์ต้อนะครับ ในกลุ่มของพิมพ์ต้อเนี่ยคือแบบ เขามีน้ำทองเยอะนะ อ่า เดี๋ยวผมตีกล้องให้เพื่อนๆดู โอ้โห นี่ อืม นี่นะครับ ก็จะเป็นเม็ดกรวดนะ เนี่ย อย่างซอกซ้ายมือเนี่ย เม็ดกรวดเต็มเลย นะครับ บริเวณด้านหลัง เนี่ย โอ้โห เม็ดกรวดเต็มเลยนะครับ สุดยอด นะครับ รอยตะไบนะ เออ ส่องให้เพื่อนดูรอยตะไบ อ้าว แต่เทียบให้ดูทั้งสามองค์เลยนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ จับให้ดูบริเวณด้านหลัง ลักษณะของด้านหลังนะครับ ลักษณะของด้านหลังนะครับ บริเวณด้านข้างนะครับบริเวณด้านข้างนะ จับอย่างนี้ก็กลัวแบบกลัวพระตกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวให้ดู รอยตะไบ รอยตะไบนี่คือเขาแบบเฮ้ยใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกัน โอเค วันนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆรับชมเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับฟังรับชมจนจบนะครับครับสวัสดีครับ